หิวอ่ะ มีข้าวกินบ้างไหมนะ วิ นี่ไง ข้าวอีซี่โก แต่ก็มีทั้งข้าวสวยหอมมะลิ ข้าวกล้องหอมมะลิ แต่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้สุขภาพด้วยอ่ะ งั้นก็เอาให้หมดแล้วกัน ให้หมดเลย ข้าวสวยหอมมะลิ เมล็ดเรียวนุ่มหนึบ หวานหอมมาก ตามฉบับของข้าวหอมมะลิ ต่อมาจะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิผสม เป็นข้าวกล้องหอมแดงและข้าวบาเล่ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการ เมล็ดข้าวเรียวยาว สีน้ำตาลแดง ร่วน นุ่ม หวานหอมตามธรรมชาติ ผมชอบมากเวลาอยากลดน้ำหนักตัวเนี้ย work เลย หรือจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารต้านอนุมูลอิสระ สีม่วงเข้ม เหนียวนุ่ม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ รสชาติหวานกลมกล่อม ทานกี่ครั้งความอร่อยก็ยังเหมือนเดิม
เฮ้ย ข้าวอีซี่โกนี่นา หอมจังเลยอะหนู
แต่เฮียห้ามแย่งหนูกินนะ หนูหิว
เฮียขอกินด้วยสิ
ไม่เอา
เออขอกินหน่อยหิวอ่ะ
อืม ก็ได้ ให้ชิมคำหนึ่งก็ได้ครับ หนูป้อน ข้าวไรซ์เบอร์รี่
หอมมาก
อืม
หืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย กินกัน เฮียเตรียมช้อนส้อมมาแล้ว
กินด้วย เฮียเตรียมมาด้วยเหรอ
อืม
กินเลย หนู confirm ข้าวถ้วย Easy Go 7-Eleven ทานคู่กับอะไรก็อร่อย
ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา อร่อยสะดวกคุ้มค่าแน่นอน